มาเยี่ยมญาติที่พนัสนิคมนะคะ
ถ่ายทอดสดด้วยเหรอ
เสียอะไรคะเนี่ย
นี่นี่นี่ไม่ไม่มีเสียเสียบนนะ
เสียมนเสียมน
เสียมนนะคะ มา LMC นะคะ มา LMC
โชลีหน่อยโชลีหน่อย
ทำงานทำงาน
มาทำงานนะคะ
อืมทำงาน นู่นเจ๊เจ๊อยู่นู่นเดี๋ยวบอกเจ๊เจ๊อยู่นู่นถ่ายทอดสดฮะ
นี่ค่ะ มา LMC นะคะ
เจ๊ดิ อืม
มาพนัสต้องกินกุ้ง อันนี้
กุ้งทะเลกุ้งทะเลเอาแล้วหนีเลย
เจ๊คนสวย อันนี้เจ้าของ
อะไร
อันนี้
เจ๊เจ๊ไปนู่น
ไม่เข้า
อันนี้คนทำน้ำจิ้ม
แล้ว คนทำน้ำจิ้ม
โอ้ยตัวกล้องแตก
อันนี้คนยากไง
อันนี้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
มันตายแล้วใช่ไหม มันตายแล้ว
นว MC ค่ะนะคะ กินหอยบำรุงหอย
อ่าคนปิ้งก็มานั่งมานั่งกินมั่งก็ได้
ยังไม่นั่ง
บ้านน่าอยู่นะคะ นี่สาวสวยจากพนัสนิคม